โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ให้สิทธิ์ 31 ล้านคน แบ่งเป็นผู้ที่เคยร่วมโครงการรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1 และคนละครึ่งเฟส 2 มาแล้วจำนวน 15 ล้านสิทธิ์ และผู้ร่วมโครงการใหม่อีก 16 ล้านสิทธิ์ ทุกคนที่จะเข้าร่วมโครงการรับ 31 ล้านสิทธิ์ จะต้องสมัครและลงทะเบียน แม้จะได้รับคนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 มาแล้ว ก็ต้องเข้าไปสมัครเพื่อยืนยันการรับสิทธิ์กรอกข้อมูลเพิ่มเติม อาทิเช่น ชื่อ สกุล เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน หรืออาจรวมถึงข้อมูลอื่นๆ การลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 สามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทาง 1. ลงทะเบียนผ่าน www.คนละครึ่ง.com 2. ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังพร้อมผูก G-Wallet สำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 มาแล้ว หากต้องการรับสิทธิ์ 3,000 ของคนละครึ่งเฟส 3 ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือ www.คนละครึ่ง.com ก็ได้ทางใดทางหนึ่ง เพื่อกรอกข้อมูลรับสิทธิ์กระทรวงการคลังชี้แจงว่าไม่มีการโอนเงินเข้าเป๋าตังแบบอัตโนมัติสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 มาก่อน ย้ำว่าทุกคนต้องลงทะเบียนหรือสมัครกดรับสิทธิ์อีกครั้ง เนื่องจากเงื่อนไขมาตรการเยียวยาโควิดครั้งนี้กำหนดว่าใน 4 มาตรการเยียวยาโควิดที่ออกมาใหม่ 1 คนเลือกได้ 1 เพียงโครงการ ดังนั้นกระทรวงการคลังจึงไม่สามารถระบุได้ว่าท่านจะรับสิทธิ์ในโครงการใด จึงต้องให้ทุกคนลงทะเบียนสมัครรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 อีกครั้ง หากต้องการสิทธิ์ต่อเนื่อง โครงการคนละครึ่งเฟส 3 เปิดให้ลงทะเบียนในวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ถึงแม้ครั้งนี้เปิดให้สิทธิ์ถึง 31 ล้านสิทธิ์ แต่หากสิทธิ์เต็มเมื่อใด ปิดรับลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ทันที เงื่อนไขการลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 สำหรับประชาชน มีบัตรประจำตัวประชาชน และเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ประชาชนสามารถเลือกลงทะเบียนได้ 1 โครงการเท่านั้น ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับการเริ่มใช้สิทธิ์นะครับก็ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม จนถึง 31 ธันวาคม 2564 เงิน 3,000 บาท จะแบ่งออกเป็น 2 งวด งวดแรก 1,500 บาท อยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงกันยายน งวด 2 1,500 บาท ระหว่างเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม และก็สามารถสะสมยอดไว้ใช้ได้ หากงวดแรกใช้ไม่หมดก็เก็บสะสมได้จนถึง 31 ธันวาคม 2564 สำหรับข้อมูลที่ผมได้พูดมานะครับ ก็จะเกี่ยวกับเน้นย้ำสำหรับคนที่เคยได้รับคนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 มาแล้วนั้น ก็ขอย้ำว่าวันที่ 14 นะครับ อย่าลืมไปกดรับสิทธิ์ หากท่านไม่ไปกดรับสิทธิ์ในวันที่ 14 หรือสิทธิ์เต็มครบ 31 ล้านสิทธิ์ก่อน ท่านก็จะพลาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปกดนะครับ เราจะได้ไม่พลาดโอกาสตรงนั้น และอาจจะมีการให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมในแอปกระเป๋าตังค์ตามที่แจ้งไว้นะครับ หากผู้ฟังท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วท่านผู้ฟังก็จะได้ไม่พลาดกับข่าวสารสาระที่จะนำมาเสนอในครั้งต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ